สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะครับ วันนี้พี่เอี่ยวกับพี่จ๋าจะพาน้องไปไหน <laughs> ไปบอย
เอาไปปล่อย
ไปไหนนี่
ไปข้างหน้าถามแปลก
ไปข้างหน้า ไปข้างหลังได้ไหมอะ ตอนนี้กำลังจะไปบ้านพี่ดมนะครับ รอดูกัน ไม่ต้องอุ้ยแกลืมเปิดล็อกให้เอง <laughs> นะครับทุกคน พี่เอี่ยวพามาทำอะไรเนี่ย มีหมาหน่อยมาหลับดา544
เอาเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
ใกล้ถึงงวดที่จะออกแล้ว แห่
อย่ากระโดดนะมันเปื้อน
อย่าทำ นี่นะครับทุกคน พี่เอี่ยวพาเรามาทำไมนะ
โอ้หลักฐานไม่ติด อันนี้เป็นไง
อันนี้เลยใครอะรถพี่จ๋าเหรอ
ๆไหน
ใช่
อ้าว โอ้ติดตะเกียงเราอยู่วะ
ฮัลโหล
เอามาตีตะเกียง
อยู่ไหน
แหมรถลูกพี่ทะเบียนอะไรนะ
อ๋อรถ
อันนี้รถพี่เอี่ยวนะครับทุกคน
ตกที่ไหน
โอ้ย น้องแค่
ความจำก็ เอารถอะไร
9862
ไอ้ มันจะเหล็กมา
เอ้
เชื่อมเลยไหม
นี่นะครับทุกคน
เอาเหล็กไอ้
รถพี่เอี่ยว
ตัวนี้น่ะ
กับพี่จ๋า
จะได้โอนเงินไปให้จะได้ให้มันซื้อมาจากคุณสิริเลยตัดมาเป็นตัว
จากมหาสารคามทวบทวบ บาย
ให้มันซื้อมาเลยแล้วบูทไอตัวนั่นน่ะจะได้ให้มันซื้อมาเลยเพราะว่ามันจะหักแล้วอ่ะ
เอากระจกเลย
นี่นะครับทุกคน เป็นตาสูงอ่ะ
ลองไหมน่ะ
เหมือนน่ากลัวเลยอ่ะค่ะ
ลองขับไหม
ของพ่อใส่เกียร์โคตรยากเลย
หักไหม
ไม่หนูกลัว
ดูว่าฟังเสียง มันยัง
เสียงโคตรเท่อะ
เดี๋ยวเอากระจกขึ้นหน่อย โอ้มันฝุ่นนี่ เปิดก่อน โอ้
<laughs> ไปแล้ว ข้างหลังเก็บ เมียนหมดยัง
ฮะ
ข้างหลังมีอะไรติดไหม
เหลือเชื่อมกระบะ ตะแกรงซื้อเสร็จแล้ว
ยังฝุ่นน่ะ ดูว่ามันแก่ๆนะดู เลิกเล่นแล้ว <laughs> พี่จ้าวิ่งหนีหมา
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันไปไหน
ที่ไหน
อ่ะไปซื้อข้าวแล้วก็ไปบ้านกระดมเนาะ
ใช่ โอเคจ้ะ
เดี๋ยวรอติดตามชม
ต่อติดตามผลงานต่อไป
ซื้อลูกชิ้นมา
ไปครับ เยี่ยม
ว่านุ่นมาในป่านะเนี่ยกลัวปะเนี่ย
อะไรอ่ะ ลูกพี่เอามาปล่อย
ไว้ใจพวกพี่เปล่า ไว้ใจพวกพี่แค่ไหนเนี่ยมา
เอาเราต้องเชื่อใจลูกพี่สองคนหรอ
ไม่กลัวเขาไปปล่อยเหรอ
ไม่ ลูกพี่หน้าตาดีอยู่
คือแบบ ยอมรับน้องมากเลยอะแบบขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเราถึงบ้านอะ คือแบบมาบีบแต่อยู่หน้าบ้านพี่เขาถามว่าใครมาบีบแต่อยู่หน้าบ้าน นี่ทุเรศมาก ไม่อายน้องเขาเลยอ่ะพี่เหี่ยว
อุ้ย ลูกพี่
รู้ยิงปิดกระจกไว้ดีกว่า
ทำบาปน้อง ดูหน้าน้องเขาก่อน พี่เหี่ยวอ่ะ
อุ้ยแกล้งลูกน้องเด้อ
วันนี้ลูกน้องมาหาถึงบ้าน
คอเขาเป็นอะไรรู้ป่ะ
นั่นแหละเหมือนเป็นโรคเลย
โรคฉี่หนูหรือเปล่า
โอ้ถ้าเกิดทีหนู
ชีหนูเป็นคอเหรอ อันนี้เราพาน้องไปหาทีมงานสัปเหร่อเสียดมนะคะ
สัปเหร่อดำซิ่ง
เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปนะ
นี่นะครับทุกคนถึงบ้านพี่สาวแล้วนะครับ กำลังปลูกผักกวางตุ้งอยู่ ล่าสุด เจจ๋าเป็นช่างแล้วนะครับตอนนี้
เริ่มสวยค่ะสนใจไหมคะ
เพิ่งรีดมา ทำไม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็ รอชม EP ต่อไปค่ะ